อินเดียญี่ปุ่นและไทย สามประเทศที่ในอดีตอาจดูเหมือนอยู่คนละมุมของเอเชีย แต่วันนี้กำลังถูกดึงเข้าหากันด้วยแรงกดดันจากสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ที่กำลังกลายเป็นเวทีแห่งการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ และแน่นอน การเคลื่อนไหวของทั้งสามชาตินี้กำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่อาจเขย่าภูมิรัฐศาสตร์โลกไปตลอดทศวรรษหน้า เมื่อสงครามในยุโรปยังไม่จบและความตึงเครียดในตะวันออกกลางเริ่มร้อนแรงขึ้น หลายประเทศในเอเชียเริ่มมองเห็นภาพใหม่ของแนวป้องกันภูมิภาคที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอเมริกาเพียงฝ่ายเดียว อินเดียที่กำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในฐานะมหาอำนาจใหม่ ญี่ปุ่นที่เริ่มสลัดภาพประเทศรักสันติ และไทยที่อยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์สำคัญใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งสามเริ่มมองเห็นผลประโยชน์ร่วมกันในความมั่นคงและพลังอำนาจ อินเดียในวันนี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่นในเอเชียใต้เท่านั้น แต่กำลังกลายเป็นผู้คุมสมดุลใหม่ที่พยายามคานอำนาจกับจีนในทุกมิติ ตั้งแต่เทคโนโลยีพลังงานไปจนถึงการทหารการร่วมมือกับญี่ปุ่นซึ่งมีเทคโนโลยีล้ำหน้าและทรัพยากรทางการเงินมหาศาล ถือเป็นการสร้างกำแพงทางเศรษฐกิจและความมั่นคงรูปแบบใหม่ ในขณะที่ไทยซึ่งตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก กำลังกลายเป็นจุดเชื่อมกลางของแนวร่วมใหม่นี้ ญี่ปุ่นเองกำลังเปลี่ยนแนวทางครั้งใหญ่ หลังจากหลายทศวรรษของนโยบายป้องกันตนเองแบบจำกัด รัฐบาลโตเกียวได้เพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ พร้อมลงทุนในเทคโนโลยีขีปนาวุธระยะไกล และพัฒนาระบบพันธมิตรใหม่ที่ไม่ขึ้นกับวอชิงตันเพียงฝ่ายเดียว ความร่วมมือกับอินเดียจึงเป็นทั้งยุทธศาสตร์และสัญลักษณ์ขององค์การปลดล็อกพันธนาการเดิมของญี่ปุ่น ส่วนประเทศไทยแม้จะไม่ได้มีอาวุธนิวเคลียร์หรือกองทัพขนาดใหญ่ แต่กลับมีสิ่งที่หลายประเทศต้องการ ตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิรัฐศาสตร์อันทรงพลัง อยู่ตรงกลางระหว่างจีนอินเดียและทะเลจีนใต้ไทยจึงกลายเป็นตัวกลางเชื่อมเครือข่าย ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงที่สำคัญ โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลไทยเริ่มมุ่งสู่การพัฒนาพลังงานสะอาด ความมั่นคงทางไซเบอร์และความร่วมมือด้านเทคโนโลยีขั้นสูงกับพันธมิตรเอเชีย เบื้องหลังความร่วมมือนี้ยังมีอีกมิติหนึ่งที่ซ่อนอยู่ นั่นคือการสร้างแนวป้องกันใหม่ในเอเชีย เพื่อรับมือกับการขยายอิทธิพลของจีน และการลดบทบาทของตะวันตกอินเดียและญี่ปุ่นต่างมีประสบการณ์ตรงกับแรงกดดันจากปักกิ่ง ส่วนไทยแม้จะรักษาความสัมพันธ์อันดีกับจีน แต่ก็รู้ดีว่าการมีพันธมิตรหลายขั้วคือกุญแจแห่งการอยู่รอดในยุคที่โลกไม่แน่นอน ขณะเดียวกันการเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่นโครงการ India Japan ASEAN Connectivity ที่เน้นการสร้างเส้นทางขนส่งและพลังงานจากอ่าวเบงกอลผ่านไทยสู่ทะเลจีนใต้ กำลังจะเปลี่ยนภูมิทัศน์เศรษฐกิจทั้งภูมิภาค การพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูง การลงทุนในท่าเรือน้ำลึกและการสร้างเครือข่ายเทคโนโลยี 5G ระหว่าง 3 ประเทศกำลังถูกใช้เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ ในการคานอำนาจทางเศรษฐกิจของจีน อีกหนึ่งจุดที่น่าจับตาคือการฝึกร่วมทางทหารระหว่างอินเดีย ญี่ปุ่นและไทยซึ่งเริ่มมีความถี่และความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในทะเลอันดามันและช่องแคบมะละกา เส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดของโลก การฝึกเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความพร้อมทางยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า เอเชียกำลังเตรียมสร้างโครงสร้างความมั่นคงของตัวเอง สำหรับมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาการเคลื่อนไหวของสามประเทศนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนว่า อิทธิพลของตนในภูมิภาคอาจเริ่มถูกท้าทาย แม้สหรัฐอเมริกาจะยังมีฐานทัพในญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ แต่แนวคิด พันธมิตรเอเชียเพื่อเอเชียกำลังเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆ ซึ่งหากสำเร็จก็อาจเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เอเชียสามารถกำหนดชะตากรรมของตนเองได้ แต่แน่นอน ทุกความร่วมมือย่อมมีความเสี่ยง ทั้งอินเดียญี่ปุ่นและไทยต่างมีแรงกดดันภายในประเทศและข้อจำกัดด้านเศรษฐกิจ ไทยเองต้องรักษาสมดุลระหว่างจีนและตะวันตก ส่วนญี่ปุ่นต้องเผชิญกับเสียงคัดค้านภายในเกี่ยวกับการเพิ่มงบกลาโหม ขณะที่อินเดียยังคงมีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านอย่างปากีสถานและจีน ซึ่งอาจระเบิดขึ้นได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามหากทั้งสามประเทศสามารถประคองความร่วมมือนี้ไปได้ในระยะยาว โลกอาจได้เห็น แนวป้องกันใหม่ในเอเชีย ที่ไม่ได้อิงกับสงครามเย็นแบบเก่า แต่เป็นพันธมิตรเชิงเทคโนโลยีเศรษฐกิจและพลังงาน ที่มีศูนย์กลางอยู่ในภูมิภาคนี้เอง อินเดียญี่ปุ่นและไทยกำลังเขียนบทใหม่ของเอเชียในศตวรรษที่ 21 บทที่ว่าด้วยการพึ่งพาตนเองการสร้างความมั่นคงรูปแบบใหม่และการเปลี่ยนสมการอำนาจโลกหากเกมยุทธศาสตร์นี้เดินต่อไปตามแผน โลกอาจต้องมองเอเชียในมุมใหม่ ไม่ใช่เพียงฐานการผลิตของตะวันตก แต่คือศูนย์กลางอำนาจใหม่ที่พร้อมเขย่าระบบภูมิรัฐศาสตร์ของโลกในอนาคตอันใกล้